ซิงเจียอยู่อีซิงนี่ฮวกชัยขอให้ตรุษจีนร่ำรวยตรุษจีนสมคิดสมหวังสมปรารถนานะครับทางคณะกรรมการศาลเจ้าปู่ย่าสมัยที่ หกสิบหก จึงจะมีของขวัญมามอบให้พ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดอุดรธานีนะครับเพื่อที่จะต้อนรับ ตรุษจีนปีวอกหรือว่าปีลิงนั่นเองนะครับ แม่ แล้วก็เป็นที่กังวลของหลายหลายคนเลยว่าปีนี้จะเป็นปีชงของท่านเหล่านั้นนะครับก็เลยมีคำถามเยอะแยะมาถึงอาจารย์วิโรจน์ว่าเอตกลงว่าปีชงคืออะไรจะชงกับปีอะไรและปีชงนั้นจะรับมืออย่างไรเอ๊ะแล้วก็จะแก้ชงได้หรือเปล่าไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวอาจารย์วิโรจน์ก็จะค่อยๆแถลงไขให้ท่านได้ทราบเป็นเปลาะๆครับ คำถามแรกก็คือบอกว่าปีชงคืออะไรโอ้โห ความเชื่อนี้เชื่อกันมายาวนานนับพันพันปีเลยก็ว่าได้เรื่องปีชงนั้นเป็นเรื่องของศาสนาเต๋านะครับหรือว่าลัทธิเต๋านั่นเองเอาอย่างนี้ถ้าจะเข้าใจเรื่องปีชงเราจะต้องมาพูดถึงเรื่องธาตุต่างๆในศาสนาพุทธของเราเรามีกี่ธาตุครับคิดว่าทุกๆท่านต้องรู้แล้วเรามีสี่ธาตุใช่ไหมครับศาสนาพุทธนะครับก็คือดินน้ำลมไฟอ่าโอเคแล้วก็พักไว้ตรงนี้ก่อน เช่นกันนะครับศาสนาเต๋าเขาบอกว่าของเขาไม่ได้มีสี่ธาตุของเขามีถึงห้าธาตุด้วยกันนะครับได้แก่อะไรเอ่ยทองไม้น้ำไฟดินกิมบักจุ้ยหวยเท่านะครับทองไม้น้ำไฟดินสรรพสิ่งใดๆในโลกนี้ล้วนประกอบขึ้นด้วยห้าธาตุนี้แล้วห้าธาตุนี้แหละเรียกว่าโง่เฮงไงอ่านะครับเพราะโง่เฮงก็คือห้าธาตุนั่นเองทองไม้น้ำไฟดินแม้แต่ชีวิตของเราร่างกายของเราจิตใจของเรานะครับและชะตาชีวิตของเราด้วยก็ประกอบด้วยทองไม้น้ำไฟดินนั่นเองนะครับ ในห้าธาตุนี้นะครับก็จะเมื่อเอามันมาเรียงกันแล้วมันก็จะมีสองคู่ด้วยกันคู่หนึ่งเขาก็จะเป็นการสมพงกัน ส่วนอีกคู่หนึ่งเขาจะเป็นพิฆาตกัน ไปพิฆาตเนี่ยก็เรียกว่าชงชงคือปะทะนะครับคือปะทะกันอันนี้ไม่ดีนะครับถ้าเราเเกิดปีนี้แล้วเราไปเจอกับธาตุอะไรที่มาชงเราก็เท่ากับมีอะไรมาปะทะกับเรานั่นเองนะครับแต่ถ้าเราเกิดปีไหนและมีอะไรมาสมพงกับเราไอ้ยาเฮงสุดๆเลยนะครับเท่ากับว่าเรามีตัวช่วยนะครับเรามีตัวช่วยในชีวิตของเราเรามีตัวช่วยในดวงชะตาของเรานั่นเองนะครับอ่ะอันที่จะเป็นตัวสัมพันธ์นั้นอย่างเช่นอย่างเช่นนะครับทองไม้น้ำไฟดิน ทองไม้น้ำไฟดินแน่นอน อะไรที่ให้ไฟเออนึกง่ายๆแหละที่ให้ไฟเวลาเราจะจุดไฟต้องจุดกับอะไรจุดกับไม้เออเพราะฉะนั้นเนี่ยใครเกิดปีธาตุไฟ แล้วก็ปีนั้นแหละพวกธาตุไม้ก็จะมาให้คุณนึกออกไหมครับนึกออกไหม ก็เพราะว่าเราต้องจุดไม้ก่อนใช่ไหมฮะไม้ติดไฟแล้วไม้ก็จะให้ไฟนั่นเองเพราะฉะนั้นถ้าใครเกิดธาตุไฟโอ้ยปีนั้นแหละ พวกธาตุไม้ก็จะวิ่งเข้ามาให้คุณเรานะครับอ่ะต่อไปไฟและไฟจะไปให้คุณกับใครนะครับอย่าลืมนะครับเมื่อไฟเผาจนมอดไหม้เสร็จแล้วก็เหลือเถ้า แล้วเถ้านี่ไปไหนเถ้าก็ลงไปเป็นธุลีแล้วธุลีไปไหนธุลีก็ลงไปที่ดินไงอ๋อเพราะฉะนั้นไฟจึงให้คุณกับธาตุดินเพราะฉะนั้นใครเกิดธาตุดินนะครับคุณปีนั้นคุณต้องหาเลยหาธาตุอะไรมาช่วยหาธาตุไฟมาช่วยเพราะธาตุไฟจะมาเติมเถ้าเติมถ่านให้คุณก็เท่ากับทำให้ดินอุดมสมบูรณ์อย่างนี้เป็นต้น เมื่อดินนะครับสะสมไปนานๆนานๆนานๆข้างในดินมันก็มีทรัพย์ในดินสินในน้ำและอะไรที่ขุดขึ้นมาจากในดินเนี่ยทองไง เออเพราะฉะนั้น ดินก็จะเป็นผู้กำเนิดทองดินจึงมีคุณกับทองใครเกิดปีทองก็ต้องไปหาพวกธาตุดินธาตุดินเนี่ยมาช่วยสมพงเรา เข้าใจแล้วนะครับอันนี้ง่ายๆนะครับอ่ะเมื่อทองเมื่อทองเสร็จปุ๊บสังเกตไหม เหล็กอะเหล็กอะตอนเช้าๆอากาศเย็นๆอากาศเย็นๆเลยนะ มันจะมีน้ำค้างเกาะอยู่ที่ใบไม้ใบหญ้าและอาจารย์ด้วยก็สังเกตด้วยบางทีบ้านเราอะที่มีเหล็กและยื่นอยู่ข้างนอกอะ มันมีน้ำค้างมาเกาะเหล็ก จริงปะเพราะเหล็กมันจะเย็นไงเพราะฉะนั้น เหล็กหรือว่าทองนี่แหละ เป็นตัวที่ให้น้ำนั่นเองและคำว่าทองเนี่ยนอกจากจะเป็นทองจริงๆแล้วนะคือทองที่เราขายกันเยาวราชนะครับ ยังเป็นพวกเหล็กทองเหลืองสารพัดโลหะรวมไปถึงแร่ธาตุด้วยเกลือก็เป็น แร่ทองนะครับอย่าลืมนะครับเพราะเกลือเนี่ยเกลือสินเธาเราก็ได้มาจากใน ในดินจริงป่ะครับอ่านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย อ่ะเอาใหม่นะครับ ไม้ก็มาให้ไฟ ไฟก็ลงไปให้ดิน ดินก็ไปให้ทอง ทองก็ไปให้น้ำอ่ะแล้วน้ำไปลดปุ๊บพอลดไปเสร็จปุ๊บต้นไม้ก็ขึ้น น้ำก็ไปให้ไม้ นี่แหละคือวงจรของการให้คุณกัน นี่คือวงจรของการให้คุณกันนะครับ ไม่งงนะครับอ่าอันนี้ถ้าเผื่อใครเจอปุ๊บปีนี้เฮงของคุณเลย ไม่รู้ล่ะธาตุใครธาตุเขา อาจารย์ไม่ได้เกิดธาตุทองเลยนะ ถ้าท่านเกิดธาตุทองเนี่ยอาจารย์รู้ในในดวงธาตุทองเยอะมาก เพราะฉะนั้นใครก็ตามที่เป็นธาตุดินเดินเข้ามา โอ้ยฉันเวลคัม <laughs> อาจารย์วิโรจน์ก็จะต้อนรับทันทีนะ ในดวงของอาจารย์วิโรจน์ซี่หยีเป่ยเถียวมันขึ้นมาถึงเนี่ยอู้หูทองทั้งนั้นเลย แล้วคนที่เนี่ยมีธาตุทอง คนนั้นจะพูดเก่ง คนนั้นจะเป็นสสเข้าสภาโต้วาที <laughs> คนนั้นจะเป็นนักร้อง คนนั้นจะเป็นนักพูด คนนั้นจะเป็นนักแสดงนะครับ หรือว่าจะเป็นนักประชาสัมพันธ์ นี่คือคนที่เกิดธาตุทอง แต่ทองแพ้อะไร ทองแน่นอนอก็ต้องแพ้ไฟ อย่างเช่น ทองในเยาวราชเรานี่แหละ ก็ต้องมาเป็นทองเป็นก้อนๆ เป็นทองทองแท่งๆ ใช่ไหมครับ เราก็ต้องเอาเข้ามาทำไมฮะ เอาเข้ามาหลอม หลอมเสร็จแล้วถึงจะไปขึ้นรูปเป็นทองรูปพรรณจริงป่ะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยทองจะถูกหลอมด้วย ไฟ นะครับ โลหะต่างๆก็เช่นกัน อาวุธต่างๆ มีดนะครับ การทำมีดเนี่ยประเทศไทยของเราเนี่ยก็จะมีบ้านหม้อบ้านบาทบ้านมีดเอ่อนะครับ บ้านหม้อคือโอ้ทั้งบ้านเนี่ยทำหม้อ บ้านนั่นแหละทำหม้อหมู่บ้าน บ้านบาทก็คือหมู่บ้านนั้นทำบาท บ้านมีดก็คือหมู่บ้านทั้งนั้นทำมีดนะครับ บ้านมีดกว่าเราจะตีมีดออกมาแต่ละเล่มแต่ละเล่ม เราต้องเอาเหล็กใช่ไหมครับ เอาไปหลอมก่อนใช่ไหมครับ เอาไปเผาไฟเลย ให้มันแบบแดง แล้วก็ตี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 กว่าจะออกมาเป็นมีด เพราะฉะนั้น ทองก็คือโลหะ แล้วก็รวมไปถึงแร่ธาตุด้วย ทั้งหมดนี้ทองจะแพ้ไฟครับ เพราะฉะนั้นไฟกับทองจึง ชงกันนั่นเอง อย่างนี้เป็นต้น อีกตัวอย่างหนึ่ง อย่างเช่นน้ำ เมื่อน้ำเนี่ยไหลไปไหลมานะครับอ่า พ่อแม่พี่น้องชาวอุดรก็อยู่ใกล้แม่น้ำโขงเนาะ ขึ้นไปหนองคายแป๊บหนึ่งก็จะเจอแม่น้ำโขง ถ้าแม่น้ำไหลไปเรื่อยๆ น้ำมันก็ไม่เป็นอะไร เป็นน้ำเป็น แต่ถ้าเผื่อเราสังเกตนะครับว่าน้ำที่ไหนที่ถูกดินล้อมไว้ แล้วเขาไม่ไหลไปไหนเลย เมื่อน้ำมันไม่มีการไหลนะครับ น้ำนั้นก็จะเน่า ก็เกิดน้ำเน่า น้ำตาย น้ำเสียขึ้นมาทันที แต่ถ้าเผื่อน้ำไหลไม่มีดินมาขวางกั้นนะครับ น้ำนั้นก็จะเป็นน้ำเป็น สามารถไหลไปโน่นไหลไปนี่ ไหลไปลงแม่น้ำใหญ่ จากแม่น้ำใหญ่ก็ไหลออกสู่ทะเล ทะเลก็ไหลไปสู่ มหาสมุทรนั่นเองนะครับ ปีนี้คือปีวอกหรือว่าปีลิง แล้วแน่นอน ปีชงกับปีวอก ชงอย่างนิรันดร์กาล ชงอย่างตลอดกาล ก็คือปี ขานนั่นเอง อาจารย์วิโรจน์นี่แหละเกิดปีขานเลยนะครับผม แล้วก็จะชงกันทุกรอบปีชงกันตลอดเวลาชงกันมาหลายพันปี ยังชงกันอยู่นี่นะครับผม โดยเฉพาะคนปีขานที่เกิดในปีพศดังต่อไปนี้สองพศนี่สำคัญมากนะครับสองสี่เก้าสามกับสองห้าห้าสามสองปีนี้จะต้องระวังเป็นพิเศษสำหรับคนปีขานนะครับ แล้วก็เนื่องจาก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 นะคะ ขานกับกุลก็คือเสือกับหมูเขาซีกันเขาสมพงกันเขาเป็นเพื่อนกัน นะครับเมื่อเพื่อนกันอ้าวอ้าวหมูหรือว่ากุลก็เลยพลอยฟ้าพลอยฝนไปด้วยเมื่อลิงมาเอ้าเจอขานเหรอไม่ได้เป็นปัจจามิตรกันเป็นศัตรูกันเอ้าแล้วเพื่อนของศัตรูก็คือหมูใช่ไหมครับหมูก็เลยโดนนิดนึงนะครับก็คือเป็นปีที่ไม่เกื้อกูลนั่นเองเพราะฉะนั้นใครเกิดปีกุลหรือว่าปีหมูในปีนี้ก็ต้องระวังตัวให้นิดหนึ่งนะครับแต่ก็ไม่ต้องระวังตัวมากเท่ากับคนเกิดปีขานครับ ท่านทราบไปแล้วนะครับว่าลิงไม่ชอบเสือแล้วก็หมูก็โดนหางเลขไปด้วยอันนี้คือไม่ชอบเอ๊ะแล้วลิงชอบอะไรลิงที่เป็นเพื่อนตลอดกาลกับอะไรกัลยาณมิตรของลิงคืออะไร ปีงูเลยครับปีมะเสงเลยครับ นอกจากนะครับนอกจากว่าลิงเนี่ยเขาจะรักกับงูมากแล้วนะครับลิงเขาจะมาให้คุณกับ คนเกิดปีชวดด้วยหนู นะครับกับปีมังกรด้วยอันนี้เป็นการมาให้คุณมาเกื้อหนุนกันนะครับส่วนที่สมพงษ์กันซีกันปึ๊กเลยก็คือ งูนั่นเอง เมื่อรู้อย่างนี้แล้วท่านที่จะเกิดปีขานก็ดีนะครับเกิดปีกุลก็ดีไม่ต้องตกใจนะครับบางทีนะครับบางทีไม่ใช่ชงร้ายกลับเป็นการชงดี อาจารย์วิโรจน์นี่แปลก เกิดปีขานแท้ๆแต่คนที่จะมาให้คุณอาจารย์วิโรจน์มักจะเป็นคนเกิดปีลิงโอ้ อย่างเช่นหมอสงทรงวิจิรธนาโสภินนี่แหละหมอสงเกิดปีลิงลิงจูงเสือเข้าไปถ่ายรายการตามไปดูฉันก็เลยดังมาถึงปัจนี้เลยเห็นไหมครับนี่คือการชงดีนะครับก็ขอให้ใครที่เกิดปีขานปีเนี้ยขอให้ชงดีทุกคนเถอะเนาะเออแต่มันจะเป็นไปได้ไหมอีกเรื่องหนึ่งนะ <laughs> แล้วขออีกบอกอันหนึ่งว่าชีวิตอาจารย์วิโรจน์นอกจากหมอทรงแล้วยังมียังมีผู้ใหญ่ในแผ่นดินนี้บุญหนักศักย์ใหญ่เลยล้วนเกิดปีลิงทั้งนั้นก็มาให้คุณอาจารย์วิโรจน์อันนี้เป็นการชงดีนะครับ อ่ะแต่ถ้าเผื่อชงร้ายไม่เป็นไร เราก็ต้องมาสำรวจว่าตลอดมาเท่าที่เรามีชีวิตมาถึงตรงนี้เนี่ย เราได้สร้างบุญสร้างกุศลอะไรมาบ้างแล้วไม่รู้นะอันนี้ใครทำใครได้ ตอบกันเองนะครับใครทำเอาไว้แล้วอันนั้นก็จะมาชะลอชงอันได้แต่ถ้าเผื่อยังไม่ได้ทำรีบทำนะครับอาจจะช่วยได้ครับ สำนวนไทยก็บอกว่า คนเรานั้นมีชั่วเจ็ดทีดีเจ็ดหน เดี๋ยวบางปีก็ดีบางปีก็ชั่วใช่ไหมครับ แล้วเราก็จะโทษบอกว่าอุ้ยปีนี้ไม่ดีปีโน้นไม่ดีอย่าไปโทษปีเลยครับพระพุทธเจ้าบอกว่าให้ดูเราตัวเราเองดีกับชั่วบางทีเราเป็นคนทำออกมาเองนะครับผม เมื่อเราทำกรรมดีวิบากนั้นก็จะดีถ้าเราทำกรรมชั่ววิบากนั้นก็จะชั่วจริงไหมครับจริงไหมครับแล้วคนไทยเราก็ชั่วเนาะว่าถ้าบรกรรมทำชั่วเนี่ยสุวรรณก็จะจดลงไปในนางหมาเลยถ้าเราทำดีสุวรรณก็จะเอาความดีเราเนี่ยจดลงไปในแผ่นทองอันนี้จริงปะเออนะครับยังจำกันได้นะครับ อ่ะ คนเราเป็นสัตว์ประเสริฐที่จะเลือกได้ครับว่าจะทำดีหรือว่าจะทำชั่วนะครับผม แล้วใครเป็นคนจะมาตัดสินว่าเออคนเนี้ยมันมีความดีเยอะนะเออไอคนนั้นมีความชั่วเยอะนะ เมื่อเราตายไปแล้วแน่นอนคนที่ตัดสินคือยมพบาลนะครับแน่นอนที่สุดคือยมพบาล แล้วใครล่ะ ตอนที่เรายังมีชีวิตอยู่อันนั้นคือหลังความตายนะนั่นคือหลังความตายยมพบาลเป็นผู้ตัดสินแต่ถ้าเรายังมีชีวิตอยู่นี่แหละ ใครเป็นคนตัดสิน ว่าเออไอเนี้ยดีอาจารย์วิโรจน์ดีหรือเปล่าอาจารย์วิโรจน์ชั่วหรือเปล่าไทยซวยเอียครับไทยซวยเอียเป็นคนตัดสินเลยครับข้างหลังอาจารย์วิโรจน์เลยองค์นี้แหละครับ จะเป็นเทพเจ้าที่สวงสวรรค์ส่งลงมาทุกๆปีลงมาตัดสินมนุษย์ทุกทุกคนเลยว่าแต่นี่ดียายนั่นดีประมาณนั้น สรุปแล้วไทยซวยเอียเหมือนกับศาลรัฐธรรมนูญนะครับ จะมาตัดสินเลยจะลงมาตัดสินเลยเพราะฉะนั้นปีนี้จะชงหรือไม่ชงขึ้นกับท่านเลยเนาะ โอ้ ถ้าเผื่อท่านเปิดบัญชีออกมาแล้วไอ้ยาไอ้นี่มันไม่เคยสั่งสมบุญมาเลยเนี่ยว่าอ่าคราวนี้เองอะชงเยอะละเองชงเยอะละแต่ถ้าเผื่อว่าเออเราสั่งสมบุญมานานละโอเคคนนี้ชงน้อย แล้วอย่าลืมนะครับว่า สิบสองนักษัตรก็คือตั้งแต่ปีชวดฉลูไปถึงปีกุลสิบสองใช่ไหมครับและมีกี่ธาตุครับก็มีห้าธาตุใช่ไหมครับทองไม้น้ำไฟดินสิบสองคูณห้าคือหกสิบเพราะฉะนั้นลิงก็ต้องมีปีหนึ่งละในละในหกสิบปีนี้แหละก็จะต้องมีปีหนึ่งเป็นปีลิงทอง ลิงไม้ ลิงน้ำลิงไฟ แล้วก็ลิงดินนะครับเพราะฉะนั้นหกสิบปีเราจะเจอลิงทองหนึ่งปี หกสิบปีเราจะเจอลิงไฟหนึ่งปีปีนี้แหละหกสิบปีเวียนมาละเพราะฉะนั้นไทซวยเอียบนสวรรค์ก็มีหกสิบองค์ครับมีหกสิบองค์นะครับแล้วก็ลงเวียนลงมาปีละองค์ปีละองค์ถ้าว่ารอบหกสิบปีองค์นี้ถึงลงมาทีหนึ่งหกสิบปีอะองค์ต่อไปลงมาทีหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นแล้วไม่ต้องหวังนะครับไม่ต้องหวังว่าจะไปใต้โต๊ะกับไทซวยเอียนะครับเพราะว่าท่านลงมาท่านจะทำความคุ้นเคยกับท่านไม่ได้เลยเพราะท่านลงมาปีละองค์ปีละองค์ปีละองค์ไม่เปิดโอกาสให้มนุษย์ไปติดสินบนท่านอ่าเพราะฉะนั้นไทซวยเอียจึงเป็นเทพเจ้าที่เฮี้ยบมาก ที่เฮี้ยบมากแต่อย่ากลัวครับแต่อย่ากลัวครับท่านใจดีครับ อาจารย์วิโรจน์จะสอนวิธีเข้าไปไหว้ไทซวยเอีย อธิษฐานจิตสามอย่างนะครับ แน่นอน ข้อที่หนึ่งเลยเมื่อเราเข้าไปไหว้ปักธูปนะครับหนึ่งขอขมาลาโทษครับ เราไม่รู้ว่าเราได้สร้างบาปกรรมอะไรไว้จริงไหมครับนะขอขมาลาโทษในบาปกรรมที่ลูกได้สร้างไว้แล้วสร้างด้วยความพลั้งเผลอสร้างด้วยความรู้เท่าไม่ถึงการสร้างด้วยความจงใจสร้างด้วยความไม่จงใจก็ดีขอให้ท่านเนี่ย ขอขมาลาโทษกับท่านก่อนต้องขอโทษท่านก่อนเลยจริงปะมนุษย์เราอะบางทีเราทำแล้วเราไม่รู้ตัวไงเออหนึ่งขอโทษสองขอโอกาสครับ ขอโอกาสว่าเมื่อเรารู้โทษรู้ผิดแล้วขอให้ท่านเปิดโอกาสให้เราทำดีให้เราสร้างบุญสร้างอานิสงส์นะครับสร้างบุญบารมีขึ้นมาใหม่ นะครับท่านเปิดโอกาสเสมอนะครับเพราะท่านเป็นเทวดาท่านใจกว้างข้อสองแล้วนะครับ สามถ้าเผื่อจะชง ชงก้อนใหญ่ก็ขอให้ลดลงมาเป็นก้อนเล็ก แต่ถ้าแบบชงก้อนเล็กก็ขอให้สลายหายไปเลยนะครับอ่ะจำได้ยังขอท่านกี่อย่าง ขอทั้งสามอย่างนะครับหนึ่งขอขมาลาโทษในสิ่งที่เราทำมา สองขอโอกาสขอโอกาสให้เราทำดีสามก็ขอให้ว่าชงน้อยๆหน่อย <laughs> อย่าลืมนะจะไม่ใช่ไปถึงปักธูปโอ๊ยขอให้ฉันหายชงขอให้ฉันร่ำรวยขอให้ฉันอย่าเด็ดขาดอย่าเด็ดขาดเพราะท่านคือศาลรัฐธรรมนูญแห่งสวรรค์ ที่มีความเที่ยงตรงเสมอและใจดีตลอดกาลครับแล้วหลายๆคนก็ถามอาจารย์วิโรจน์ว่าจะไปไหว้ไทยซวยเอียที่ไหนโอ้ยตอนนี้ที่ฮิตที่สุดแน่นอนเล่งในยี่แต่แน่นเหลือเกินนะครับเบียดกันไม่เข้าเข้าไปแล้วก็เบียดกันไม่ออก <laughs> ขอแนะนำเลยมาที่นี่เลยวัดทิพวารีเป็นวัดจีนมหายานได้สถาปนานะครับประดิษฐานองค์ไทยซวยเอียอยู่ข้างหลังอาจารย์วิโรจน์นี่แหละที่นี่อยู่ ตรงข้ามกับดิโอสยามมาคุยกับท่านนะครับเอาหัวเนี่ยโขกที่พื้นเลยได้ อธิษฐานจิตสามข้ออย่างที่อาจารย์วิโรจน์สอนเมื่อกี้นะครับแล้วท่านจะฟัง แต่พี่น้องชาวอุดรธานีไม่ต้องไปไหนเลยคณะกรรมการศาลเจ้าปู่ย่าสมัยที่หกสิบหกจะจัดพิธีนะครับพิธีแก้ชงเปิดประรำเลยฮะเปิดประรำพิธีอัญเชิญเทวดาอัญเชิญพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณและเทวคุณมาอย่างพร้อมเพรียงนะครับทำพิธีอย่างถูกต้องก็ที่ศาลเจ้าปู่ย่านั่นแหละนะครับเริ่มตั้งแต่เมื่อไหร่ตั้งแต่สิบเก้ามกราคมสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าเรียกว่าส่งท้ายปีแพะเลยนะครับแล้วก็จะต้อนรับหัวปีของปีลิงเลยนะครับอย่าลืมไปไหว้ไทยซวยเอียะได้ที่ศาลปู่ย่าที่อุดรเลยครับ เป็นประเพณีของพ่อแม่พี่น้องชาวอุดรธานีหัวฤกษ์หัวปีอย่างนี้จะต้องไปขอพรที่ศาลเจ้าปู่ย่าหนองบัวนั่นเองนะครับ ปีนี้คณะกรรมการศาลเจ้าปู่ย่าจะจัดงานเฉลิมฉลองต้อนรับตรุษจีนปีวอกตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบกุมภาพันธ์นะครับ อีกวันหนึ่งที่ชาวอุดรรอคอยกันมาปีละครั้งก็คือวันคล้ายวันเกิดของเจ้าปู่นั่นเองหรือว่าอากงแซก็จะมีการสมโภชกันยิ่งใหญ่ทั้งจังหวัดเลยปีนี้ตรงกับวันที่ยี่สิบแปดกุมภาพันธ์ที่ทุ่งศรีเมืองเป็นประจำทุกๆปีนะครับอย่าลืมไปร่วมงานเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ตนเองและครอบครัวครับสำหรับตรุษจีนปีนี้ก็ขอให้ซี่คุยเฮงลงขอให้เฮงไปทุกๆฤดูเฮงเฮงเฮงขอให้ชัยง่วงกวางจิงเงินทองไหลมาเทมารวยรวยรวย